นี่คือผู้หญิงที่ใช่สำหรับคุณข้อหนึ่งเธอจะเพิ่มพลังให้กับคุณ เพิ่มพลังในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าชวนคุณไปดื่มอะไรที่แบบว่าเป็นน้ำที่เพิ่มพลังนะคะ เพิ่มพลังในที่นี้หมายความว่าเธอจะ empower คุณ เธอจะเติมเชื้อเพลิงในใจให้กับคุณ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ ปลุกคุณเชียร์คุณ แล้วก็แบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ inspiration คุณอย่างเช่น คุณอาจจะอยากทำโปรเจกต์นี้ใช่ไหมคะทำสินค้านี้ เธอจะบอกว่า เอ้ย เธอทำได้ ฉันเนี่ยเชื่อว่าเธอทำได้ นี่แหละผู้หญิงที่คุณไม่ควรปล่อยมือ คือผู้หญิงที่ใช่ คือผู้หญิงที่ชมเชียร์คุณ สนับสนุนคุณเสมอนะคะ แตกต่างจากผู้หญิงประเภทหนึ่ง เวลาที่คุณจะทำอะไรเนี่ย เธออาจจะพูดแบบ เธอทำไม่ได้หรอก ฉันเชื่อว่าเธอทำแล้วล้มเหลวแน่นอน ผู้หญิงแบบนี้ไม่ชมเชียร์ ไม่ให้แรงบันดาลใจซ้ำร้าย คุณจะรู้สึกว่า ฉันอาจจะทำไม่ได้จริงๆ คุณจะรู้สึกว่าอุ๊ยถอยออกมาดีกว่า แล้วก็ไม่กล้าทำ แต่ผู้หญิงที่ใช่นะคะ ไม่ว่าหนทางจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม เธอจะอยู่ข้างๆคุณ เธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ข้อสอง เธอจะผลักดันให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ เธอเห็นแสงสว่างในตัวคุณแล้วนะเธอจะเป็นแบบเหมือนผู้นำนะคะ หรือว่าเป็นเหมือนแบบ ตัวอย่างที่ดีให้กับคุณนะคะ ให้คุณเปลี่ยนเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีที่สุด แต่ยังคงเป็นคุณอยู่นะคะ แต่ให้เป็น the best of version of you อย่างเช่น คุณอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้ว แต่ไม่เคยเรียนเรื่อง mindset ไม่เคยเข้าคอร์สเรียนแบบเปลี่ยน mindset หรือว่า mindset ที่พัฒนาขึ้น เธอจะแบบว่า เอ้ย ผลักดันคุณ เอ้ย เธอไปเรียนคอร์สนี้ดีไหม เดี๋ยวเราไปเรียนด้วยกันนะ ซึ่งผู้หญิงแบบนี้ดีมากๆเลย หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะคะ ผู้หญิงที่นำทางแสงสว่างให้เรา นำทางเราไปสู่เส้นทางที่ดี ให้เราเปลี่ยน mindset ให้เป็นเราเป็นคนที่พัฒนาตัวเราเองให้ยอดเยี่ยมเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด นี่คือผู้หญิงที่ใช่นะคะ ถ้ามีแล้วอย่าปล่อยมือ เพราะผู้หญิงแบบนี้หายากมากๆเลยค่ะ ข้อสาม เธอใจดีกับคุณ คนใจดีเนี่ยเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณปรึกษาอะไร เธอจะคอยให้คำแนะนำคุณด้วยความใจดี ด้วยความรักอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเวลาที่อยากไปปรึกษาอะไรแบบนี้ก็แบบ โอ๊ยไม่รู้หรอก ทำไม่ได้หรอก เออ เธอไปถามคนอื่นไหม แต่ผู้หญิงที่ใช่นะคะ เธอจะใจดีกับคุณเสมอ เธออาจจะแบบ เอ่อ แนะนำคุณในทางที่ดีที่เธอแบบศึกษามาแล้วว่า เออ ทางนี้มันดี หรือว่าเธอทำอาหารให้คุณทาน เธอพาคุณไปในสถานที่สวยๆ เธอแบบ เอ่อ ซื้อเสื้อผ้าให้คุณอะไรแบบนี้คนใจดีนะคะ มีแล้วหนุ่มๆ อย่าปล่อยให้หลุดมือไปอันขาดนะคะ ไม่ใช่ว่าหลงระเริงคิดว่าเป็นของตายแล้วก็ปล่อยไป ถ้าเธอหลุดมือไปแล้วไม่ได้กลับคืนมาอย่างแน่นอนค่ะ ข้อสี่ เธอซื่อสัตย์กับคุณอย่างแท้จริง ผู้หญิงที่ซื่อสัตย์เนี่ยแรมากๆเลยนะคะ จริงใจมากๆเลย ต่อให้จะมีผู้ชายเนี่ยมา เอ่ออยากทำความรู้จักกับเธอ แบบอยากพูดคุยกับเธอ แต่เธอจะบอกว่าเอ้ยฉันมีแฟนแล้วนะ ฉันมีคนที่ฉันรักแล้วนะ ผู้หญิงแบบนี้หายากมากๆ ถ้าหนุ่มๆมีแล้วควรเก็บรักษาไว้ให้ดีๆ เพราะไม่ง่ายเลยนะคะ ที่คุณจะเจอผู้หญิงที่อยากให้คุณเปลี่ยนเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีที่สุด อยากให้คุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต นี่คือลักษณะของผู้หญิงที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าหนุ่มๆเจอแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาเล่าให้คุณฟังบ้างนะคะว่าคุณเจอแล้วหรือยังหรือว่ามีกี่ข้อบ้างค่ะ